มันจะช่วยให้หา det ได้ไวขึ้น พี่เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ช่วยให้หา det ได้ไวขึ้น ได้ไวขึ้น แล้วก็แนะนำว่าต้องจำ เพราะว่าข้อสอบเข้ามหาลัยออกทุกรอบเลย ถ้าในเรื่องเมทริกนะจะออกหัวข้อนี้บ่อย สมบัติ det แล้วก็มีข้อตกลงว่าไม่ใช่ทุกเมทริกที่ใช้สมบัติ det ได้ มันจะต้องเป็นเมทริกจัตุรัสเท่านั้น ก็คือแถวกับหลักต้องเท่ากันใช่ไหมที่พวกแบบเช่น1แถว1หลัก2แถว2หลัก พวกนี้3แถว3หลัก ถ้าเป็น1คูณ2ใช้ไม่ได้ใช่ไหม2แถว3หลักใช้ไม่ได้ ต้องแถวกับหลักเท่ากันถึงจะใช้ได้ อันนี้ใช้ได้ไหมก้อนนี้ ใช้ได้ เพราะว่า3คูณ3เนี่ยใช้ได้ งั้นมี6ข้อนะ ข้อแรกจำว่า det A ยกกำลัง t นี่เรียกว่าอะไรนะ transpose คือมันเป็นการจดจำว่า transpose ไม่มีผลกับ det คือตัดทิ้งได้เลย ตัดทิ้งได้เลย ไม่มีผลกับ det ก็คือเท่ากับ det A เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ det A transpose ก็ตอบ det A ได้เลย เท่ากัน ข้อ 2 ถ้าเมทริก A กับ B คูณกัน เราสามารถแจก det เข้าไปได้ คือ det แจกการคูณได้ ทีนี้พอแจกเข้าไปก็จะได้ det A คูณกับ det B มีกี่ข้อนะ 6 ข้อ ผ่านไปแล้ว 2 ถัดไปเป็นเมทริกบวกลบกัน แบบนี้จะแจก det ไม่ได้ เพราะว่าปกติแล้วมันจะไม่เท่ากัน แจกไม่ได้นะ พี่ก็เลยขอเขียนเครื่องหมายอย่างนี้แล้วกันนะ ไม่เท่ากับ เพราะว่าโดยปกติแล้วมันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากับ det A บวกลบ det B อย่างเช่นเดี๋ยวพามาดูคำถามข้อ 2 นี่นะ ถ้าดูจากคำถามแจก det ได้ไหม ไม่ได้ ต้องหาตรงๆ คือต้องเอา A กับ B มาบวกกันแล้วค่อยหา det อย่างเงี้ยแจกไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวต้องพี่จะพาทำแต่ละสูตร ถัดไปสมบัติที่ 4 เพราะว่ามันมี 6 อันไง มันเป็น det A แล้วก็ยกกำลัง n n นี่เป็นเหมือนแบบเลขชี้กำลังนะกำลัง2กำลัง3เราสามารถดึงเลขชี้กำลังไปข้างนอก det ได้ มันก็จะมองเป็น det A ทั้งหมดยกกำลัง n ลักษณะนี้ เห็นไหมดึงเลขชี้กำลังออกไปได้ อันที่ 5 เป็น det แล้วก็มีค่า k ที่เป็นตัวเลขคูณกับเมทริกซ์ A แบบนี้นะ เราก็สามารถดึงค่า k ออกไปได้ที่เป็นตัวเลขเนี่ย แต่ว่าเวลาดึงออกไปอ่ะเราต้องดูก่อนว่าเมทริกซ์ที่มันคูณอยู่อ่ะมันคูณกับ A เนาะต้องดูก่อนว่า A มีกี่แถว ถ้า A มี 3 แถว ดึงออกไปก็ต้องยกกำลัง 3 ถ้า A มี 2 แถว ดึงค่า k ออกไปก็ต้องยกกำลัง 2 เพราะฉะนั้นในสูตรมันก็เลยเป็นการจำว่าต้องเอาค่า k ไปยกกำลังแถว ดูจาก A นะที่มันคูณว่ามีกี่แถว แล้วค่อยคูณกับ det A แสดงว่ามันดึงออกมาได้ แต่ว่าต้องยกกำลังแถว สุดท้ายอันที่ 6 มันจะเป็น det A กำลังลบ1เรายังไม่ได้เรียนเนาะเพราะว่ามันจะเรียนถัดไป มันเรียกว่า inverse det A inverse สูตรคือ 1 ส่วน det A จำไปก่อน ว่าจะได้ 1 ส่วน det A เรียบร้อย 6 อัน แนะนำว่าให้จำเพราะว่าหา det ได้ไวขึ้น แล้วก็ใช้ได้เฉพาะเมทริกซ์ที่แถวกับหลักเท่ากัน มี 6 อัน บวกลบแจกไม่ได้ แจกได้เฉพาะคูณ อย่างเช่นข้อ 1 พี่จะให้เราหา det A รอเนี่ยหาต่อ 2 หลักหารอเลยไว้เท่าไหร่เนี่ยก่อนเนี่ยข้อ 1 เนี่ยให้หา det A รอว่าได้เท่าไหร่ อันนี้นะลองหาเองเขียนแยกก็ได้มาต่อ 2 หลักพี่ทำมานะ เราก็ลองทำของเราเองว่าตรงกันไหม ได้เลข1คูณลงได้บวก2แล้วก็ได้บวก8ทีนี้คูณขึ้นต้องกลับเครื่องหมายลบ4อันนี้ก็ลบ4แล้วก็ลบ2แล้วก็มาลบ2ขอโทษทีตรงนี้โอเคแล้วก็บวกกันได้1 2 8ลบ2ลบ4อันนี้ถูกแหละ ถ้ารวมด้านบนก็ได้อะลบ2ลบ4ลบ2มันได้ลบ8ด้านล่างรวมกันได้11แล้วก็มาบวกกันได้ใครนะ ได้3คือ det A ได้3แต่ว่ายังไม่ได้ตอบ3นะไม่ได้ตอบ3นะ เราก็ดูคำถาม คำถามเขาถามหา det มีเลข2คูณ A และคูณ A transpose ซึ่งถ้าเรานึกภาพตามพี่ว่าถ้าเราไม่รู้สมบัติ det เราต้องทำยังไงนะ เราต้องเอา A ไปคูณกับ A transpose แล้วก็เอามาคูณ2คือแค่ A กับ A transpose คูณกันเยอะไหม เยอะเพราะว่าเหมือนมันเอาเมทริกซ์3คูณ3มาคูณกันแล้วก็มาคูณ2แล้วก็หาอะไรอีก หา det ซึ่งนานมากแต่พี่ไม่ทำให้ดูนะทีนี้พอเรารู้สมบัติ det มันใช้ข้อแรกก่อนเลยเพราะว่ามันมี transpose ไม่มีผลกับ det เหมือนตัดทิ้งได้เลยตัวนี้ ข้อแรกนะข้อแรกนะ ทีนี้มันจะมีสมบัติที่เราสามารถดึงตัวเลขออกมาได้แต่ว่าเวลาดึงออกมาต้องยกกำลังแถว A ที่คูณอยู่มีกี่แถว3แถวมันจะเป็น2กำลัง3แบบนี้ แล้วก็ข้างในจะเหลือแค่ A คูณ A ทันไหม2กำลัง3ได้8ที่เหลือเราก็ต้องมองว่าเมทริกคูณกันใช้ข้อ2ป่ะที่แจก det ได้อะ คืออย่าไปหาตรงๆนะไม่งั้นมันเยอะมากถ้าเราไปเอา A คูณ A เยอะมาก เราก็ดูว่าเมทริกคูณกันแจก det ได้เพราะฉะนั้นก้อนหลังก็จะกลายเป็น det A คูณ det A พี่ก็เลยให้หา det A รอที่มันได้3อ่ะมันก็กลายเป็น8คูณ3คูณ3ก็3 3 9 9 8ได้72พี่คูณจากหลังให้มันสลับที่กันคูณได้ 72